ตอนมาทีหลังตลอด
เรื่องอะไรวะ
อ่ะก็อันเนี้ยได้ผลสรุปแล้ว
ช่วยคุยหน่อย
เรื่องนี้พี่ไม่รู้เรื่องเลย
final จริง
ต้องถามสกอต
final จริงๆนะครับ
ไปข้างหน้าแล้วถามสกอตข้างหน้า
พรุ่งนี้นัดเวลาเหมือนเดิม
กูไม่รู้เรื่อง
พรุ่งนี้นัดเวลา
เฮ้ยสายฟ้า
ว่าจะมายึดบัตรกุญแจแดงแล้ว
ครับ
เล่าให้พี่เปาฟังดิ
สภาเนี่ยกี่โมงแล้วก็รับจากเวลาไป 5 วัน
ก็ เหมือนเขาจะให้เราพักสล็อต
หลังจาก5 วันเนี้ย ถ้าไม่ดื้อคืนกุญแจแดงให้
โดนถอดบัตรแก๊ง
ช่วยพูดหน่อยดิมัน
ถอดทำไมอ่ะ
เออเนี่ยมันเรื่องตักเตือนไม่ได้เหรอ
ก็เมื่อกี้คุยกันเรื่อง
อันนี้เป็น final
ใช่ไหม
จริงๆที่จานสามารถทำให้ได้สุด
พอ
ก็เรื่องซันเฟอร์มันก็จบแล้ว ก็จบแล้วไม่ใช่เหรอ
เปอร์พี่วิปเปอร์
ขอบคุณครับ
ใช่
กอพิสิทธิ์เปิดกล้องเออกูรู้แล้วกูยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวกูอาบน้ำก่อน
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์
ไม่มัน มันใส่ได้
อะไรนะครับ
ทำไมตัดต้องพักสล็อตเลยเหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
คือเป็นการ พัก5 วันครับเนื่องจากคือหนึ่ง การไปเปิด
ก็ขอโทษไปแล้ว
ฝ่ายที่มีบัตรที่มีการ protect จากสภาเนี่ยคือถ้าให้ผมไม่ลงโทษเลยก็เป็นไปไม่ได้ครับพี่
พี่เปาบอกดิคืนของไปแล้วจบกันไปแล้วไม่ใช่
คืออันเนี้ยคือที่ผม คัดกรองแล้วก็ คุยกับน้าคุยกับทุกคนแล้วคือมันได้สุดๆเท่านี้จริงๆครับคือ5 วันถ้าในภายใน5 วันเนี้ย เราไม่ดื้อไม่ซนไม่แบบไม่มีเรื่องเข้ามาเนี่ยผม ก็จะให้กุญแจแดงคืนทั้งหมดที่ยึดมานะครับ คือถ้าให้ผมไม่ลงโทษเลยผมคงไม่ได้ครับนะพี่
ครับอันนี้ปรึกษากันหมดแล้วเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ไอ้ที่พวกผมชี้แจงไปก็คือไม่มีผลอะไรเลยเหรอครับ
คือ
แต่แบบ
จริงๆ
เราก็ขอโทษไปแล้วนะครับ
ผมขอคำชี้แจงจากสภาหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับขอโทษแล้วก็แบบ
ที่เราชี้แจงมา
คืนของอะไรไป
ทั้งหมดอะ
ใช่ครับ
คือเรื่องทั้งหมดเนี้ยคือเราก็พยายามที่จะ
ไปก่อน
เอามาลดทอนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหลาย ๆ เรื่องมันคือจริง ๆ มันจะมีทั้งหมด2เคสแล้วก็ ลดทอนลงมาเหลือแค่เท่านี้แล้วอ่ะคือมันถ้าไม่มีบทลงโทษเลยอาจารย์ก็คงมันทำให้ไม่ได้ครับ
ครับอาจารย์ครับแต่ว่าอาจารย์ครับผมเองก็แบบพวกผมก็ขอโทษเขาไปหมดแล้วนะครับแล้วก็แบบ
เข้าใจ
เรื่องของเรื่องคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตัวแรมเพจเองเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรเมื่อวานก็ไปเล่น airdrop กันปกตินะครับผม
เข้าใจครับแต่ทีนี้ครับคือ
ไอ้เหี้ยไอ้วา
ถ้าให้ผมคาดโทษไว้อย่างเดียวอะผมไอ้นี่ไม่ได้ดิ
เป็นแบบรอลงอาญาอย่างนี้ได้ไหมครับ
ตักเตือนก่อนครั้งแรกไม่ได้หรอกเพราะว่าลายลักษณ์อักษรน่ะมันยังไม่มีเลยพี่ตอนแรกนายกเขายังไม่ได้เขียนขึ้นมาเลย
คือหนึ่งถ้าเกิดมันผิด
เพิ่งมา
ตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีการลงโทษกันขึ้นมาครับคือต้องเข้าใจว่า ผมไม่อยากให้มีกรณีแบบนี้ เกิดขึ้นอีกอ่ะเพราะนั้นเราจะต้อง
มันเคยมีกรณีนี้เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ
คือกรณีแบบนี้เกิดขึ้นคือเขาไปยั่วยุครับ แล้วก็
อย่างที่บอกครับอาจารย์โจพวกผมก็ขอชี้แจงว่าผมก็โดนยั่วยุจริงๆครับ
เข้าใจครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราถึงมันเป็นกฎเมืองและกฎสภาที่เราต้องแยกกันนะครับ
ผลสรุปมันไม่เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวนี่ตัวขวัญ
ตัวกูอยู่ที่กูละ
หมายถึงอะไรครับผลสรุปไม่เหมือนกัน
ก็คือเขาเล่นได้แต่พวกผมกลับมาโดนแบบนี้ครับ
อันนี้กรณีที่เราพูดถึงคือใครครับ
ก็คือกรณีที่เคยมีแก๊งที่ protect อะครับ ผมขอเอ่ยได้ไหมครับ
เอ่ยเลยครับ
อย่าง BC กับดูไว้อย่างเงี้ยครับ BC มี protect อยู่แล้วดูไว้ก็ยังไปเปิดได้
เดี๋ยวมึงจะทำอะไรนะ
BC
มึงจะเอาอะไร
แล้วดูไว้ไปเปิด
ปูน
ต้องบอกว่าของ BC อะครับ อันนั้นคือมันเป็นการที่เขาไปขัดผลประโยชน์
เขามีกี่ถุงซื้อหมดเข้าตู้หมด
มันก็เหมือนหาเรื่องไหมครับ
โอเค ได้ รู้เรื่อง
ผมว่ามันก็เหมือนกันเอาจริงนะ
อะไรนะ
ผมว่ามันก็เหมือนกัน
อ๋อเอออันนั้นมันเป็นเคสพักสล็อตไม่ใช่ไอ้นี่ครับเป็นเคสพักสล็อตเขาพักสล็อตนะอันนั้นพักสล็อตคือที่เขากลับขึ้นมา
แล้วเขามี protect ด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ไม่มีนะ BC ตอนนั้นเขาพักสล็อตเฉยๆนะ
มันจบ
เป็นการพักสล็อตขึ้นไปแล้วคือมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาเขาจำเป็นจะต้องกลับมาเปิดสล็อตเหมือนเดิมแล้วก็ทำการตีครับถ้าของ BC กับดูไว้ล่าสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนั่นแหละ
น่าจะไอเรื่องงัดร้าน
เรื่องงัดร้านปะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เรื่องงัดร้าน
อ๋อตรงนั้นเขาไม่มี protect นะคะเพราะว่ามันจบกันไม่ดีทั้งคู่อ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ
จันโจครับอย่างนั้นผมขออีกสักวันหนึ่งได้ปะเหลือ4ได้ไหมครับ
ไม่ต่อแล้วไม่เอาแล้วจาก7เหลือ5หรือจะเอา7
ผมจานให้ดีจริงๆว่ะ
คือตอนแรกมัน7นะแล้วมันก็เหลือ5จะมาขอ4ทีเนี้ยจากยึดกุญแจแดงเป็นไม่ยึดถ้าคุณทำตัวดีใน5วันนี้คุณจะได้กุญแจแดงคืนทั้งหมดนะครับโอเคไหม
แล้วถ้าคนที่เขาไม่เขาติดธุระจริงๆอะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับอนุโลมคุยกันได้เรื่องนี้
โอเคครับได้
ผมอธิบายให้ฟังคืออย่างนี้วันพรุ่งนี้เรานัดคนที่แบบที่นัดได้เนาะรวบรวมมาทั้งหมดแล้วก็นัดเวลามาให้จารย์แล้วก็มายึดใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่นับเวลาวันนั้นเลยสมมติว่าพรุ่งนี้เรานัด 4 โมงเย็นใช่ไหมครับก็เรานะจารย์ก็จะนับตั้งแต่พรุ่งนี้ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนับไปอีก5วันถูกไหมครับสำหรับคนที่ไม่อยู่แล้ววันไหนเขาเข้ามาเนี่ยก็ให้มาที่สภาให้มายึดกันนิดหน่อย
เขาไม่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าไม่อยู่จริงๆไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดมันเขาเข้ามาระหว่างแบบช่วงที่เราถูกพักสล็อตเนี่ยก็ ก็ให้เขามาที่สภาให้มายึดกันไป คือเราก็นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยสมมติว่า4 โมงเย็นสมมตินะสมมติสกอตบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยว4 โมงเย็นผมรวบรวมคนมายึดบัตรให้ครับ ก็นับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปอีก5 วัน แล้วถ้าเกิดว่าในระหว่าง5 วันนี้ไม่มีแบบเรื่องเข้ามา ไม่มีเราไม่ดื้อเราไม่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวคืนกุญแจแดงให้
ผมไม่มีเรื่อง
คือก่อนพี่เข้าใจว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่
ระหว่าง5 วันเนี้ยมันน่ารักกันอยู่แล้วแหละ
โอเคครับพี่ ครับ
เพราะฉะนั้น5 วันเนี้ยขออย่างเดียวน่ารักกันทุกคนคือแน่นอนครับกุญแจแดง
ครับ
อย่าต่ออีกเลยเพราะว่ามันยิ่งต่อยิ่งจะเพิ่มแทนแล้วด้วย
โอเคครับ ไม่คือจันโจคืออย่างนี้ผมจะบอกว่า
ครับ
คือผมไม่ไปหาเรื่องหรอกแล้วเรื่องมันจะเข้ามาหาผมหรือเปล่า
เข้าใจเข้าใจก็เนี่ยแหละ คือพยายามแล้วจริง ๆ มันนานกว่านี้แล้วอาจารย์ก็พยายามเอามาลดบทลงโทษลงมาเรื่อยๆจากกรณีอย่างเช่นมันเป็นเรื่องของอย่างเช่น AirDrop งี้ใช่ไหมครับ ที่ว่ามันเป็นกฎของเมืองมันไม่ชัดเจนโอเค จริง ๆ สภาไม่จำเป็นต้องมารับผิดชอบตรงส่วนนี้แต่อาจารย์คิดว่าเพื่อให้แบบเราโอเคขึ้นก็เลยลดจำนวนวันลดเคสลงในเรื่องของ tier B กับ tier B ที่เปิดการโดยไม่เจรจาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ลดลงมาโดยที่ไม่มีเรื่องนั้นออกมา คือพยายามที่สุดแล้วอะแต่ว่าถ้าอย่างที่อาจารย์บอกอะคำสุดท้ายคือถ้าอาจารย์ไม่ลงโทษเลยหรืออะไรเงี้ย มันก็อาจารย์ไม่สามารถทำได้ไงตอนเนี้ยเข้าใจด้วยนะครับ คือพยายามเต็มที่จริง ๆ ก็นั่นแหละครับอาจารย์ให้ได้เต็มที่จริง ๆ คือ5 วันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใน5 วันนี้ผมอาจารย์ต้องเตือนจริงๆนะคือ5 วันนี้ของที่เป็นเกี่ยวกับสภานี่ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น painkiller หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับที่ทำขึ้นจากกุญแจแดง ก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันมีการปรับ ผมไม่อยากให้พวกคุณโดนปรับตอนระหว่างไอ้นี่
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอคุยกันแป๊บนึงครับ เอ้ยเสียไม่ได้ไม่ได้ข้างใน
พี่ตอนอยู่ป่ะพี่
แล้วเรา
โอ้
แก้ว
คือตอนเนี้ยกูแดกโค้กไปประมาณครึ่งขวด
มีคำถาม
ลิตร
แล้วทำไมแล้วตดปะตดปะ
1.25 อะไรนะ
ตดปะ
แม่งไม่ได้ตดแต่แม่งเลอ
อมไหมเฮ้ยเอ้ยกูแทบจะไม่อยากเล่นอะไรแล้วเฮียเย็ดแม่ชายกลางหมาฟากหล่อสัตว์ <laughs> อ้าวเฮ้ยโดเน็ตแรก
ผิดคือผิดที่ไปซื้อเรื่องโง่โง่แล้วแทงเขากูน่าแล้วฟรอมเข้มจะซื้อให้ได้พอวันนี้ขอเป็นบอ
ไม่คือเขาบอกขายได้เว้ยถ้าตำรวจเจอก็คือเรา
ซวย
เราซวย
เอางี้พี่ก๊อต
เป็นชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงอ่ะ
พี่ก๊อต
ขายยา
กูเนี่ยผิดเองที่ไปเปิดเขาไอ้เหี้ยวันนั้นอ่ะ
พี่ก๊อตวันที่17หลัง4 ทุ่มไหม ค่อยมาคืน
มึงก็ยืมไปก่อนดิ
ยืมไป2 วัน
คนที่ขายยาก็ยังไม่ต้องคืนบัตรไง
วันที่17หลัง4 ทุ่มไหม
ไม่กูถามคำเดียวเลยมึงคิดว่าเขาจะตีกันถึง5 วันปะ
ไม่ถึง
ขอ TS 3หน่อยครับวันก่อนที่โดเนทไป 2,000 รอพี่ลง stream มีเรื่องถามนิดนึง
ได้ครับได้ครับน้องชายได้ครับการนิทาระได้ครับ
พักแค่วันนี้
พักนานแปลว่าเวลาก็ยืด
เอางี้เดี๋ยวกูโทรถามเลยรอแป๊บ คือถ้ามันพักนานอ่ะกูว่า คืนตอนนี้แหละ
พี่แต่เราโทรตามมันเหมือนกับเป็นการแบบไอ้ที่มึงถามคนทำไมว่าอยากมีประเด็นป่ะอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ก็กูโทรถามไอ้ตู้เฉยๆว่า
ให้ผลเขาไปเลยก็ได้ครับ
ไม่กูต้องบอกมันดีว่ากูเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับกูอะ
NTR มันเคยเปิดบีฟรีตอนมีโปรเทคป่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย
อย่าเปิด normal
ฮะ ใครรู้ป่ะใครรู้เรื่องนี้ป่ะ
ใส่เสื้อยืด AMD ไม่ใส่ครับ เต็งไหวเฮีย อะไรโดนแต่คุมกำเนิดไอ้เหี้ย กูงงหมดละ
สวัสดีครับผมตีเคนไฟเยอร์นะฮะก็วันนี้นะครับผมมีอาหาร
ครับครับ
ไม่ต้องเครียดครับถ้าใครจะโง่ก็ต้องหัวแก๊งนี่แหละครับ
โง่พ่อมึงโง่แม่มึงลุยกะหรี่โง่พ่อมึงโง่แม่มึงในลุยกะหรี่
ถ้าเราที่เลือกจะไม่พักไม่โดนปลดออกจากรายชื่อสภา5 วันเนี่ย มีทางเลือกหนึ่ง
ครับ
2 อาทิตย์ คุณจะต้องไปใส่ ชุดตามที่ผมบอก เป็นเวลา2 อาทิตย์ กางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามรองเท้าแตะ ใส่
โอ้โห
ขอลายหัวใจนะ
แต่เป็นบ็อก
กางเกงในลายหัวใจนะ
ลายหัวใจ
ไอ้ก็ดีอยู่นะ
ก็ได้ก็ดีนะพี่ก็ดีนะ
เย็นเย็นดีนะพี่ผมว่า
ชิวๆไหมชิวๆเหมือนนิวยอร์ก
ไม่แล้วถ้าเกิดเราเล่น airdrop อ่ะ
ใช่
ก็นั่นแหละพี่
ก็
ถ้ามีปัญหา
ก็เสียไม่ได้ไง
ว่ามีปัญหาเรื่องเดิม ก็ ครึ่งเดือนครับโดนปลดครึ่งเดือนยึดกุญแจแดงไม่มีคืน
ไม่
บอกว่า
นะครับหมายถึงว่าถ้าผมแบบว่าไปเล่น airdrop
เข้า airdrop อ่ะ ต้องเปลี่ยนสูทหรือใส่บ็อกเซอร์
ใส่สูทกับบ็อกเซอร์สิ
ถ้าใส่สูท
ใส่เสื้อสูทแต่ใส่บ็อกเซอร์
หัวใจห้าม
โคตรอย่าง
อ๋อใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหมได้ได้ แล้วถ้าชุดปกติก็คือเสื้อกล้ามเหรอครับ
ก็แล้วแต่ครับเปลี่ยนเสื้อแต่บ็อก
ก็ทุเรศเลยอ่ะ
แต่กางเกงก็ต้องเป็นบ็อกเซอร์
โอเคงั้น
จะใส่เสื้ออะไรก็ได้ต้องใส่บ็อกเซอร์เท่านั้น
แล้วผู้หญิงครับ
แล้วผู้หญิง
ผู้หญิงมีบ็อกเซอร์ไหม
ผู้หญิง
ไม่ต้องครับผู้หญิงไม่ต้อง
ผู้หญิงไม่ต้อง
ผู้หญิงเป็นกรณีพิเศษ
ผู้หญิงมันเป็นแฟนกันโจ
ตีโจเดี๋ยวกูตบ
มีข้อแม้นะพี่เปาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มันมีข้อแม้คือภายใน2 อาทิตย์ที่คุณใส่บ็อกเซอร์เนี่ยคุณต้องบำเพ็ญประโยชน์ทำความดีอะไรคุณต้องเข้ามาบอกสภาทุกวันว่าวันนี้คุณทำอะไรไว้คุณทำอะไรดีบ้าง
ช่วยคนข้าง
ว่า5 วันดีกว่าไหม
ส่งเงี้ยก็พามา
แจก ความดี
ยังไง
ว่าไป
ทำทุกอย่างที่เป็นความดี
มันคาราคาซัง
ใจสาวด้วยนะเป็นความดีแล้วให้เอาความใจสาวไง
เข้าใจปะ คาราคาซังหลายอย่างเว้ยบางคนไม่มาไม่อะไรหรอก
เลือกก็คือ
ขอให้เปลี่ยนชุดแล้วอะ
5 วันกับ
จริง
ใส่เนี่ยกางเกงบ็อกเซอร์ลายหัวใจ2 อาทิตย์
ทำความดีด้วย
โอ้โห14 วัน
ความดีด้วยนะ
เอางี้เดี๋ยวไอ้ตอน
แบบด้วยแล้วขายยาได้ไหมอ่ะความดีไหม
แล้วอะไรนะตูนถามว่าอะไรนะ
เรื่องขายยาขายได้ไหมถ้าเป็นความดีอ่ะ
น้องผมมันถามว่าถ้าเป็นทำแบบขายยาอะไรครับมันขายได้ไหมครับต้องทำความดีอย่างเดียวอ่ะ
งานดำครับ
ขายได้ขายได้
ไม่เป็นไรมันเป็นงานของเราไม่พูดถึงทำบำเพ็ญความดีคือแบบเราอาจจะขายยาได้เงินมาอย่างเงี้ยเฮ้ยซื้อข้าวแจกคน
อะไรเข้าใจตรงกูเข้าใจตรง
เจอตำรวจแบ่งโคเคน
ทักเฟซไปแล้วครับเอา TS วัน
คนงัดรถช่วยเขางัดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ระหว่าง2 อาทิตย์
หลังเที่ยงคืนก็ได้พี่เดี๋ยวผมเอาจัดการให้
ไม่มีเรื่องเกิดขึ้น
ครับพี่ชาย
นะครับคือจะต้องไม่มีเรื่องอะไรที่มันเข้ามาแล้วแบบในระหว่างที่เรากำลังทำตัวน่ารักอยู่
เรื่องยังไงครับอาจารย์
ไม่ต้องเอานะ
แต่ว่ามีเรื่องแบบว่าเราไปแบบไปหาเรื่องเขาไปยั่วยุเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าซื้อเรื่องอะครับ
ถ้าโดน
เรื่องไป
อันนี้อีกเรื่องนึง
อย่าไปขายครับ
คนละเรื่องกัน
อย่าไป
โอเคครับโอเคครับอาจารย์
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติคุณมีปัญหากับแก๊งเดิม คุณไปหาเรื่องเขาต่อหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคุณไปวุ่นวายกับแก๊งที่มีโปรเทคอันนี้ผมจะไม่
โดเนทได้แล้วครับ
ไหนๆผมก็จะแก้กฎแล้วต้นเดือนหน้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณกระทำซ้ำเดิมอีก เราไม่มีอะไรต้องคุยแล้วนะ
โอเคครับเอางี้ครับเดี๋ยวผมไอตอนมึงคุยใช่ปะเดี๋ยวผมขอคุยกันอีกรอบนึงครับแป๊บนึงมามักแน่เลย
อุ้ยใครกินอะไรอ่ะใครกินอะไรอ่ะได้ยินเสียงปะ
ผมว่าได้นะพี่บอสข้อเสนอที่น่ารัก
น่ารักข้อเสนออยู่นะพี่
เฮ้ย
ข้อเสนอที่น่ารัก
ข้อเสนอน่ารักก็จริงเว้ยแต่ว่ามัน
นานอยู่
มันนานมาก2 อาทิตย์นะเว้ยมันดูตุ้มติ่มไปมันไม่มีกระจิกกระใจทำงานต้องแบบมารอรายงานอะไรนู่นอะไรนี่
มากเลย
เอาจริงแค่5 วันน่ะรับผิดชอบร่วมกันไปเลย5 วัน
ไหมพี่ผมว่าโหวตปะ
โหวตก็ได้อ่ะโหวตก็ได้อ่ะ
อะไรต่อ
เปิดโหวตปะล่ะเปิดโหวตปะล่ะ
แบ่งเป็นสองฝั่งนะพี่แบ่งเป็นสองฝั่ง
ไม่
มัน5 วัน
ใครเอา5 วัน
ในความคิดผมมันจะเสีย airdrop 5 วันเลยนะ
ไม่มาเสียหลายอย่าง
ไม่ airdrop
airdrop มันก็ดีนะมันก็ save ของก่อ
ไม่เราใช้ train ไม่ได้ไงสกอตถ้าโดนยึดอ่ะ
แล้ว
เราจะไปใช้ทำไม
เราจะใช้ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องใช้ไง
ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เพื่ออะไรเราจะเล่นทุกลูกเลยเหรอ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นงั้น
ถ้าไม่ต้องเล่นก็ได้หมดครับผมได้หมด
ไม่คือฟังนะตอนเนี้ยคือไม่ถ้าไม่เล่นก็ดีอ่ะก็คือ AD จะหมดละพูดตรงๆ AD ทั้งหมดอ่ะคือ AD กู
เอาเวลา5วันเนี้ยกูว่าเอาไปฟาร์มให้พวกน้ำส้มด้วยหานู่นหานี่ทำด้วยเว้ย
ได้หมดพี่
ดีกว่าแบบว่าแบบ7วันต้องมาอะไร14วันใช่ป่ะต้องมาเช็ครายชื่อเช็คนู่นเช็คนี่
มึงฟังกูนะมันคือการทางเลือกของเรามันไม่มีถูกไม่มีผิดเว้ยมึงฟังนะเราจะเลือกทางไหนก็ได้แต่ทีเนี้ย คือเดี๋ยวกูเข้าใจเว้ยมึงเลือกทางนั้นเดี๋ยวก็โดนลำเลือกทางนี้ก็โดนลำคือมันไม่มีทางที่ดีที่สุดหรอกมึงไม่ต้องไปสนใจเว้ยว่าใครจะด่ายังไงอ่ะ คือคนดูมันด่ามึงอยู่แล้วกูรู้ แต่ทีเนี้ยกูอยากจะบอกมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกการที่เราจะเลือกทางไหนทางนึงอะ
อะไรครับ
แต่ถ้าเราเลือก5วันอะก็อย่างที่ตอสบอกมันก็ได้ดูความสามัคคีด้วยว่า ตอนเราพักสล็อตอะเราจะจับมือกันแน่นแค่ไหนแล้วเราจะ
นึงครับผม
คือมันก็เหมือนเป็นความท้าทายหนึ่งอะแต่ถ้าเราเลือก
บอกสภาดีเดวิดต้ากับนาคอสยังไม่เปลี่ยนสีสูตรผมตีได้เลยใช่ไหมเพราะเตือนไปตอนสภาเรียก100
มันตีไม่ได้ครับตอนนี้
อย่างที่ตอสบอกก็คือ ดันน้ำส้มดันคนไม่มีอาวุธก็คือเหมือนแบบ ดูว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแค่ไหนอะ ประมาณนั้นกูเข้าใจมันอยู่ที่มันจะบอกอะ ทางไหนก็ได้ โหวตเลยก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะกูอยากให้โหวตนะเว้ย
เอางี้พี่ต๊อดตัดสินใจไปเลยจบ
ตอนไอ้พี่ต๊อดตัดสินใจเลย
ไม่ต้องไปพูดกับเขาเลยจะไปไหน
ไม่มีทางไหนถูกไม่มีทางไหนผิดหรอกเลือกได้เลย
ให้ตอนเลือกให้ตอนเลือกเลยให้ตอนเลือกเลย
ตอนเลือกเลยพี่
ก็ผมถ้าผมเลือกผมก็เลือกอันเดิมอ่ะ
5 วันใช่ไหม
5 วัน
ตามนั้น
ไป
ตามนั้น
เอา15 ถุงครับ
เรียนรู้จากผลกระทบในครั้งนี้
14 วันมันนานเกิน
เข้าใจใช่ไหม แรป
เป็นชาชนธรรมดาอะไร
พี่
บอกน้าเลย
พี่นะครับ
ครับ
5 วันแป๊บเดียวเอง
5 วันครับ เพราะผมอยากรู้ด้วยว่า มันแบบว่าพวกผมจะ แบบว่า
จะสามัคคีกันไหม
ใช่จะมาสามัคคีกันไหมแล้วก็จะแบบว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไหมแบบอยากรู้ว่ามันจะกอดกันแน่นหรือเปล่า
ว่าจะน่ารักกันทุกคนไหมใช่ไหม
ใช่คือผมอยากรู้ว่าพวกผมจะไปในทิศทางเดียวกันไหมแค่นั้นแหละพี่คือตอนเนี้ยบางคนก็ยังไม่มีอาวุธไงผมตั้งเป้าไว้ว่า จะ
ดันอาวุธ
ให้คนที่ยังไม่มีครับขาดอีก3 คน
ก็ตอนนี้เราอยู่นี่หมดเลยพี่ก็ให้เขายึดเลยเพราะอีก2 คนไม่อยู่อยู่แล้วนี่
ก็ยึดตอนนี้เลยดีกว่าครับ
เอาเป็นกำหนดเวลาวันนี้ไปเดี๋ยวจะนับเป็นเที่ยงคืนไปแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
ก็คือเริ่มนับตั้งแต่ เที่ยงคืนก็คือ5 วัน
ปักแม่งเสียไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ไม่จานผมว่านับเป็น4 ทุ่มเนี่ยครับพอหมด
ทัวลุงลีมาโถมสภาเดี๋ยวกูเปิดพวกมึงตามหนึ่งมา
5 ทุ่มก็ได้ครับ5 ทุ่มก็ได้
5 ทุ่มไปอันนั้นไป
เดี๋ยวผมต่อแถวเลยนะครับ
ก็เป็นวันที่20ตอน5 ทุ่ม
ได้ครับ
เดี๋ยวเก็บเพจให้พี่สกอตไปเก็บตู้ก่อนไป
เก็บเพจเดี๋ยวเก็บตู้ให้หมดเลย
ได้เลยเว้ย
เดี๋ยวขอเตือน
ทัวร์ลุงลีโถมสภาเดี๋ยวเปิดเรียบเลย
อะไรที่มันเป็นในของที่เป็นเกี่ยวกับสภาเนี่ย พยายามระวังนะเพราะว่าหนึ่งคือมัน
แพงนะ
ไม่อยากให้โดนปรับ
ใช่ครับคนเป็นล้านนะทุกคนใครมีเพนอยู่ก็อย่าเอา
กูขอเลยอย่าปั๊มเพนนะพวกของสภา
โอเค
ใครมีเพนอยู่เอาให้กู721 724
ใครมีที่ตัวเก็บไว้หมดเลย
อย่าลืมด้วยนะ NZT ด้วยนะ
ได้ครับ
NZT อ่ะ
ได้ครับพี่
อ๋อแล้วก็ไอ้นี่นะก็คือ AirDrop เล่นไม่ได้นะ
เลขอะไรนะเพื่อน
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
724พี่724
แล้ว airdrop เราก็ไม่ต้องไปนะทุกคน
โอเค
ขาวอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
เอาง่ายๆตอนนี้ก็คือฟาร์มอย่างเดียว724น้อง
สภามีข้าวขายไหม
ถ้าเกิดใครเข้ามาหลังจากนี้ก็ฝากแจ้งด้วยนะให้มาที่สภาอะไร
ได้ครับได้ครับ
ช่วย
ผมกลัวไอ้พวกที่เข้ามามันไปปั๊มพี่เล่นเนี่ยแหละมันจะซวย
เดี๋ยวมาต่อแถวมาทางจานก็ได้ครับ
ให้อาจารย์โจ
แล้วเรื่องสูตรยังใส่ได้ไหมหรือต้องถอดเลย
ไปข้างในดีกว่าไป
ต้องถอดครับพี่เปาครับ
ไอยพี่แต่เสื้อยืดใส่ได้ปกตินะเสื้อยืด
ใช่ใช่เสื้อยืดใส่ได้
หมอที่ไหนครับเข้ามาข้างในเนี่ยครับ
ว้า
ใส่เสื้อได้ปกติดีกว่า
ยาขายได้แต่ว่า
เสื้อเท่ว่ะ
มอร์ฟีนหรืออะไรเงี้ยขายได้หมดโคเคนมอร์ฟีน
ตัวเนี้ย
กัญชาขายได้แต่ว่ามันจะมีแค่ NZT ที่เป็นของที่มันเป็นของกุญแจแดง
ขอดูหน่อย
ใช่
หมายถึงปิ้งหรือหมายถึงเสื้อ
โอเค
หมายถึงเสื้อใช่ไหมอะไร
ใช่หมายถึงเสื้อ
โอเค
แก่
ใช่ใช่เดี๋ยวรบกวนเอาบัตรใส่มือก่อนนะ
ผมก็ได้พี่
อุ้ย MD มีผู้หญิงอีกคนแล้วเหรอ
มีสามนะคะตอนนี้มีสาม
มีฟ้าใสด้วยครับ
ไม่เหงาแล้วเด็ไม่เหงา
พี่ให้ครับ
ครับ
แล้วทำไมต้องมาแทรกพี่เนี่ยงง
724ผมจะเอาเพนเก็บครับ
ได้
เห็นครับเห็น
7 2
ดีเว้ย
เดี๋ยวว่าคอยเดี๋ยวเอารวมที่เพื่อนคนเดียวได้ไหม
หาอะไรดีวะ
คนเดียวนะ
ไปรวมดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะได้นับจำนวนได้
พี่สเต็ง
แม่เสีย